หมอทุกคนบอกว่าลูกซีอีโอตายแล้ว ใครจะคิดว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ถูกดูถูกจะช่วยชีวิตได้ในพริบตา เสียงร้องไห้สะท้อนในโถงโรงพยาบาลที่เงียบงัน แสงไฟนีออนสว่างจ้าเหนือหัวแต่ไม่อาจขับไล่เงามืดในใจใครได้ หญิงสาวสวมเสื้อผ้าธรรมดายืนตัวสั่นอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน กลิ่นยาฆ่าเชื้อฉุนจมูกจนแสบ เธอคือ ขวัญ แม่เลี้ยงเดี่ยวที่คนทั้งเมืองดูแคลน ไม่มีปริญญา ไม่มีเงิน มีเพียงมือเปล่าและหัวใจที่กล้าหาญ ภายในห้องฉุกเฉิน เด็กชายวัย5 ขวบร่างเล็กนอนนิ่ง เครื่องวัดคลื่นหัวใจกลายเป็นเส้นตรง หมอพยาบาลถอดถุงมือถอดหน้ากาก ศีรษะสั่นช้า ฮ่าฮ่าหนึ่งในนั้นบอกว่า เขาไปแล้วครับ เสียงกรีดร้องของหญิงคนหนึ่งดังก้องในอากาศ คุณหญิงศรีสุดา ภรรยาเก่าของซีอีโอใหญ่ ทรุดลงกับพื้นร่างสั่น ทุกคนต่างถอยห่าง นอกจากขวัญ เธอก้าวเข้าไป ดวงตาแน่วแน่ หัวใจเต้นแรง ไม่มีใครเรียกหาเธอ ไม่มีใครอนุญาต แต่เธอเดินไปข้างเตียง วางมือลงบนหน้าอกเล็ก ฮ่าฮ่าอุ่น แต่เริ่มเย็นลงเรื่อย ฮ่าฮ่าเธอหลับตา สูดหายใจลึก นึกถึงเสียงหัวเราะของลูกชายตัวเอง ถึงคืนวันที่เขานอนซม และเธอต้องอธิษฐานทั้งคืนให้เขาฟื้น แล้วเธอก็เริ่มลงมือ นิ้วของเธอกดจุดบนร่างเด็กชาย ตามที่ยายเคยสอน การแพทย์แผนไทยโบราณ ที่ไม่มีใครเคารพนับถือ หยุดนะ หมอชายคนหนึ่งร้อง แต่ขวัญไม่หยุด เธอกระซิบเบา ฮ่าฮ่าหนูต้องกลับมา แม่อยู่ตรงนี้นะลูก ไม่มีใครเชื่อว่าจะได้ผล ไม่มีใครเชื่อในผู้หญิงคนนี้เลยแม้แต่คนเดียว แต่แล้ว เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้น ตึก ตึก เครื่องวัดคลื่นหัวใจกระพริบ ทุกคนหันไปมอง หมอคนเดิมขยับเข้าไปใกล้ ดวงตาเบิกกว้าง เขากลับมาแล้ว ขวัญนิ่งงัน น้ำตาไหลเงียบ แต่ดวงตาเปล่งประกาย คนที่เคยผลักไสเธอ คนที่เคยหัวเราะเยาะว่าเธอไม่มีค่า ตอนนี้ยืนอึ้งไม่อาจพูดอะไรได้เลย เธอลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่าหันไปสบตากับศรีสุดา ไม่มีคำพูดใด มีเพียงความตกตะลึง เด็กชายกระพริบตา หายใจถี่ เสียงแรกที่เขาเปล่งออกมา คือคำว่า แม่ แม่ เสียงเล็กๆนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจทุกคน ขวัญทรุดลงข้างเตียง กุมมือลูกชายแน่น น้ำตาหยดรดหลังมือเล็กๆ นั้น แม่อยู่นี่ลูกแม่ไม่ไปไหน เด็กชายยิ้มจาง ฮ่าฮ่า อ่อนแรงแต่ยังมีลมหายใจ ชีพจรกลับมาเต้นอีกครั้ง เสียงเครื่องมือแพทย์ยังคงดังเป็นจังหวะ หมอยืนอึ้ง พยาบาลจ้องเขม็ง ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ขวัญไม่สนใจสายตาเหล่านั้น เธอก้มจูบหน้าผากลูก เสียงหัวใจเธอเต้นประสานกับหัวใจลูกชาย คุณหญิงศรีสุดา ยังคุกเข่าอยู่กับพื้น มือที่เคยชี้หน้าใครต่อใคร บีบแน่นอยู่กับอก ใบหน้าซีดเผือดริมฝีปากสั่น เธอมองลูกชายที่เธอเลี้ยงมา แต่มิอาจช่วยได้ กลับเป็นหญิงที่เธอเคยดูถูก กลับเป็นขวัญ ที่ดึงเขากลับมาจากความตาย ประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก เสียงรองเท้าหนังดังขึ้นในโถง ชายร่างสูงในชุดสูทเข้ามา ใบหน้าเคร่งขรึม เขาคืออานนท์ซีอีโอหนุ่มผู้มีอิทธิพล เกิดอะไรขึ้น เสียงเขาหนักแน่น ไม่มีใครตอบ เขามองเลยทุกคนไปยังเตียง แล้วเขาก็เห็นขวัญกุมมือลูกของเขาไว้แน่น น้ำตานองหน้าแต่เต็มไปด้วยพลัง อานนท์ก้าวเข้าไป สายตาจับจ้องลูกชาย ที่ลืมตาอีกครั้ง หัวใจของเขาเหมือนหยุดเต้นไปวินาทีหนึ่ง เขาหันไปมองขวัญ และทันใดนั้นเอง ภาพทุกอย่างในอดีตกลับมาทั้งหมด วันที่เขาทิ้งเธอ วันที่เขาเลือกเชื่อคำคนอื่น วันที่เขาไม่ฟังเสียงของหัวใจตัวเอง มือของขวัญสั่นเล็กน้อย แต่เธอไม่หลบตา ไม่อ้อนวอน ไม่ร้องขออะไรอีก และในจังหวะนั้นเอง เสียงเล็กๆดังขึ้นอีกครั้งจากเตียง พ่อ อานนท์ชะงัก ดวงตาไหววูบ เขาก้าวเข้าไปใกล้ช้า ฮ่าฮ่าน้ำตาซึมขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ทุกคนในห้อง ไม่มีใครเอ่ยคำใด เพราะทุกคำทุกเสียง ถูกความจริงกลบจนหมดสิ้น อานนท์ยื่นมือออกไป สัมผัสแก้มลูกชายเบา ฮ่าฮ่าความอบอุ่นนั้นจริงเกินกว่าฝัน เขาหลับตา สูดลมหายใจลึก เหมือนพยายามกลืนความรู้สึกที่พุ่งเข้ามาในอก พ่อขอโทษ เสียงของเขาแผ่วเบา แต่มันสั่นสะเทือนในใจทุกคน ขวัญมองภาพตรงหน้า ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความนิ่ง สายตาที่ไม่หวังอะไรอีก โอลหันมาหาเธอ สบตากับหญิงที่เขาเคยทอดทิ้ง หญิงที่ไม่มีใครเคยเชื่อ แต่กลับเป็นคนเดียวที่ยืนหยัดในยามมืดมนที่สุด เธอช่วยเขาไว้ เขาพูดเบาๆราวกับยอมรับในสิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธ ขวัญไม่ตอบ เธอแค่กุมมือลูกไว้แน่น เหมือนจะบอกว่า เธอทำเพื่อคนที่เธอรักไม่ใช่เพื่อใครจะมองเห็นศรีสุดาลุกขึ้นยืนอย่างช้า ฮ่าฮ่าใบหน้าที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิและความเย่อหยิ่ง ตอนนี้มีเพียงร่องรอยความพ่ายแพ้ เธอเดินเข้าไปใกล้ หยุดอยู่ตรงหน้าขวัญ ริมฝีปากสั่นแต่ไม่มีคำขอโทษออกมา ขวัญเงยหน้าขึ้น สายตาแน่วแน่ ไม่มีความกลัว ไม่มีความต่ำต้อย และทันใดนั้น เสียงของเด็กชายดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่ใสซื่อและไร้เดียงสา แต่ก็เหมือนตัดสินทุกอย่าง แม่ครับ หนูกลับมาแล้วนะ ห้องทั้งห้องเงียบงัน เสียงหัวใจเต้น เสียงลมหายใจ เสียงความจริงกำลังพูดแทนทุกอย่างที่เคยเงียบอยู่ในใจคนเหล่านี้ ขวัญยิ้มทั้งน้ำตา เธอก้มลงจูบหน้าผากลูกชายเบา ฮ่าฮ่ามือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่หัวใจกลับนิ่งแน่ว เธอมองตาลูก ดวงตาที่ยังไร้เดียงสา แต่ผ่านความเป็นความตายมาแล้ว อานนท์ยืนนิ่ง ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ เพราะในสายตาของลูก ไม่มีความกลัว ไม่มีความโกรธ มีเพียงแวววาวของความรักที่มอบให้แม่เพียงคนเดียวศรีสุดาก้าวถอย ทุกย่างก้าวเหมือนแบกรับน้ำหนักความผิดของตัวเอง ในที่สุดเธอก็หันหลังให้ และเดินจากไปเงียบ ฮ่าฮ่าไม่มีเสียงรองเท้ากระทบพื้น ไม่มีเสียงประตูเปิด มีเพียงความเงียบของคนที่พ่ายแพ้ อานนท์ยังคงยืนอยู่ข้างเตียง เขามองภาพแม่ลูกตรงหน้า เหมือนกำลังมองบทลงโทษที่ยุติธรรมที่สุดในชีวิต เขานั่งลง ห่างจากขวัญเพียงคืบเดียว แต่รู้ดีว่าระยะระหว่างใจนั้น ไกลเกินกว่าเอื้อมถึง เธอไม่กลัวเลยเหรือตอนที่เขาไม่หายใจ เสียงของเขาเบา เหมือนถามทั้งเธอและตัวเอง ขวัญเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเธอก็ตอบ กลัวแต่ฉันไม่มีสิทธิ์ยอมแพ้ คำตอบนั้นแทงเข้าใจกลางอกเขา โอลหลบสายตา เหมือนไม่กล้ามองผู้หญิงที่เขาเคยมองข้าม เด็กชายค่อยๆขยับตัว ดึงมือแม่มากอดไว้ เสียงเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง แม่เหนื่อยไหมครับ ขวัญหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าน้ำตายังซึม เธอพยักหน้า แล้วตอบเสียงนุ่ม เหนื่อยจ้าแต่แม่มีความสุข และในวินาทีนั้นเอง สายตาของเด็กชายหันไปมองพ่อของเขา ความไร้เดียงสานั้น กลับแฝงคำถามที่หนักหนา แล้ว พ่อจะอยู่กับหนูไหมครับ อานนท์ชะงักคำถามนั้นเหมือนคมมีดบางเฉียบ เฉือนลึกเข้าไปถึงหัวใจ เขามองดวงตาใสๆของลูก แววตาที่รอคอยคำตอบอย่างซื่อบริสุทธิ์ ไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นกำลังสั่นคลอนโลกของผู้ใหญ่ทุกคนในห้อง ขวัญก้มหน้าลง เงียบ เธอไม่พูดไม่ตอบ เพราะคำถามนั้นไม่ใช่ของเธออีกต่อไป อานนท์หลับตา เหมือนพยายามหาคำตอบจากใจตัวเอง เสียงเครื่องวัดหัวใจยังคงดัง ช้า ฮ่าฮ่าแต่สม่ำเสมอ พ่อ เสียงเล็กๆดังขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของเด็กชายยังคงจ้องแน่นิ่ง อานนท์เปิดตาช้า ฮ่าฮ่าเขาหันไปมองขวัญ สายตาที่เคยเต็มไปด้วยคำถาม ตอนนี้เต็มไปด้วยการยอมรับ พ่อจะอยู่ เขาตอบในที่สุด เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย แต่หนักแน่นกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่าพ่อจะไม่ไปไหนอีก เด็กชายยิ้ม ยิ้มเล็กๆที่เปลี่ยนทุกอย่างในห้องให้สว่างขึ้นทันที เหมือนแสงอาทิตย์ทะลุผ่านเมฆหมอกที่ปกคลุม ขวัญยังนิ่ง เธอมองภาพตรงหน้า หัวใจเต้นแผ่ว ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะความโล่งใจ เธอรู้ดี ไม่ว่าอานนท์จะอยู่เพื่ออะไร เพื่อแก้ไข เพื่อไถ่โทษ หรือเพื่อรัก แต่สิ่งสำคัญที่สุด เขาจะอยู่เพื่อลูก และสำหรับเธอ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เสียงลมหายใจของเด็กชายเริ่มสม่ำเสมอ เปลือกตาหนักอึ้งค่อยๆปิดลง แต่รอยยิ้มยังอยู่บนใบหน้าเล็กๆ นั้น ขวัญลูบผมลูกชายอย่างแผ่วเบา นิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะแรงกดดันทั้งชีวิต เพิ่งได้ปลดปล่อย อานนท์นั่งเงียบ สายตาเขาไม่ละไปจากใบหน้าของลูกแม้แต่วินาทีเดียว เขาค่อยๆเอื้อมมือไป วางไว้บนมือของขวัญ ขวัญชะงัก มองมือนั้น แล้วเงยหน้าขึ้นสบตาเขา แววตาของเขาไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่ชายที่เคยลังเล ไม่ใช่คนที่เคยเลือกเดินจากเธอไป แต่เธอก็ยังไม่ยอมพูด เธอเพียงแต่ขยับมือออก ไม่แรง ไม่ผลักไส แค่ถอยห่าง พอให้รู้ว่าเส้นทางของเธอ ไม่ใช่เส้นทางเดิมอีกต่อไป อานนท์ไม่ได้ดึงมือกลับ เขาเข้าใจ และเขายอมรับ ขวัญลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่าเธอยังมองลูก ยังเฝ้ามองลมหายใจที่อุ่นนั้น แต่ตอนนี้เธอรู้แล้ว ว่าเธอไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไป หญิงเลี้ยงเดี่ยวที่เคยถูกดูแคลน หญิงธรรมดาในสายตาทุกคน วันนี้คือผู้หญิงที่ยืนหยัดท่ามกลางสายตาทุกคู่ ด้วยหัวใจที่ไม่มีใครทำลายได้อีก เสียงฝีเท้าเบาๆเดินออกจากห้อง ทุกคนหันไปมอง ไม่มีใครพูดอะไร เพราะในความเงียบนั้น มีเสียงหนึ่งดังกว่าใด ฮ่าฮ่าคือเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เพิ่งชนะโลกทั้งใบ โดยไม่ต้องเอ่ยคำว่าฉันเก่ง แม้แต่คำเดียว ขวัญเดินผ่านโถงทางเดินของโรงพยาบาล แสงนีออนเหนือศีรษะสว่างจ้า แต่เงาของเธอทอดยาว สงบนิ่ง ทุกสายตามองตาม จากพยาบาล จากเจ้าหน้าที่ แม้แต่ญาติของคนไข้ที่ไม่รู้จักเธอ ต่างรับรู้ได้ถึงบางอย่างในตัวเธอ บางอย่างที่ไม่อาจอธิบาย แต่รับรู้ได้ชัดเจน ความเข้มแข็งที่ไม่ต้องการเสียงปรบมือ เมื่อเธอผลักประตูออกไป ลมเย็นยามค่ำคืนพัดมากระทบหน้า กลิ่นฝนจางๆลอยมากับอากาศ ท้องฟ้ายังมีเมฆคลุม แต่แสงดาวเริ่มโผล่พ้นม่านมืด เธอยืนนิ่งสูดลมหายใจลึก ยกมือกอดอกของตัวเอง เหมือนกอดหัวใจที่ผ่านพายุมาอย่างหนักหน่วง ด้านหลัง ประตูเปิดออกอีกครั้ง เสียงฝีเท้าคุ้นเคยดังขึ้น อนนท์เขาไม่ได้พูดอะไร แค่เดินมาหยุดข้าง ฮ่าฮะยืนอยู่ตรงนั้นเงียบเหมือนเธอ ความเงียบระหว่างทั้งสองไม่อึดอัด แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจที่ไม่ต้องพูดออกมา เธอจะไปไหนต่อ เขาถามในที่สุด เสียงแผ่วเหมือนกลัวคำตอบ ขวัญยังมองตรงไปข้างหน้า ไม่หันกลับ กลับบ้าน เธอตอบเรียบฮ่าฮะไม่มีอารมณ์ ไม่มีคำอธิบาย อานนท์พยักหน้าช้าฮ่าฮะเขากลืนน้ำลาย เหมือนมีบางอย่างค้างคอ ขวัญ เสียงของเขาหนักแน่นขึ้นเล็กน้อย ให้ผมทำอะไรเพื่อเธอบ้างได้ไหม คราวนี้เธอหันไปมองเขา แววตาสงบ แต่นิ่งเกินกว่าจะให้ความหวัง ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน เธอพูดชัดถ้อยชัดคำ แค่ทำเพื่อเขาลูกของเราให้ดีที่สุด อานนท์ยืนนิ่ง คำพูดนั้น ไม่ได้แค่บอกหน้าที่ แต่มันคือคำวางมืออย่างสมบูรณ์ ขวัญยิ้มบางฮ่าฮะก่อนจะหันกลับไปมองถนนที่ทอดยาว ก้าวเท้าช้าฮ่าฮะแต่มั่นคง เธอเดินจากไป ท่ามกลางแสงไฟเมืองที่ยังไม่หลับ ไม่มีใครยืนเคียง ไม่มีใครอุ้มชู มีแค่เธอ กับหัวใจที่ไม่เคยพ่ายแพ้แก่โชคชะตา เสียงรองเท้าของขวัญกระทบพื้นคอนกรีตเบาฮ่าฮะเธอก้าวไปตามทางเท้า ใต้แสงไฟถนนสีเหลืองนวล ลมค่ำคืนยังเย็น แต่ไม่หนาวเท่าครั้งที่เธอเคยยืนอยู่คนเดียวในอดีต รถยนต์คันหนึ่งแล่นผ่าน เสียงเครื่องยนต์แผ่วเบา เธอไม่ได้สนใจ สายตายังคงมองไปข้างหน้า เหมือนเธอรู้แล้วว่าโลกที่เธอกำลังเดินไป ไม่มีใครกำหนดให้เธออีกต่อไป ขวัญหยุดอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ม้านั่งเหล็กเย็นเฉียบ เธอนั่งลงช้า ฮ่าฮ่า ปล่อยให้ความเงียบรายล้อม เธอล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ หยิบรูปถ่ายใบเล็กๆขึ้นมา มันเก่าขอบมุมหลุดลุ่ย ในภาพมีเธอ กับเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่ง ในรอยยิ้มที่ไร้เงาของความเจ็บปวด เธอมองมันอยู่นาน ก่อนจะเก็บมันกลับเข้าไป เธอไม่จำเป็นต้องมองมันอีกแล้ว เพราะภาพนั้นอยู่ในใจเธอเสมอ แสงไฟจากรถเมล์คันหนึ่งใกล้เข้ามา เธอลุกขึ้น สายตาสบกับกระจกบานหน้าของรถ เห็นเงาตัวเองซ้อนทับอยู่ ไม่ใช่หญิงสาวคนเดิม ไม่ใช่ผู้หญิงที่เคยร้องไห้ในมุมมืด แต่เป็นแม่ ผู้เปลี่ยนชะตาด้วยสองมือเปล่า ประตูรถเปิดออก ขวัญก้าวขึ้นไป ไม่มีสัมภาระ ไม่มีใครตามมา มีเพียงรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า คนขับมองเธอผ่านกระจกหลัง ก่อนจะพูดขึ้นเบา ฮ่าฮ่า เหมือนจำได้ว่าเคยเห็นหน้าเธอจากข่าวเมื่อคืน คุณคือแม่ที่ช่วยชีวิตลูกซีอีโอใช่ไหมครับ ขวัญหันไป ยิ้มเล็ก ฮ่าฮ่า แต่ไม่ตอบคำถามนั้น เธอเพียงพูดเบา ฮ่าฮ่า แค่แม่คนหนึ่งที่ไม่ยอมเสียลูกไป เสียงรถเคลื่อนตัว พาเธอออกจากหน้าโรงพยาบาล ห่างจากอดีต ห่างจากคำดูถูก ห่างจากความเจ็บที่เคยฝังแน่น แต่ไม่ห่างจากหัวใจของลูก ซึ่งเธอจะไม่มีวันทิ้งไว้ข้างหลังอีกเป็นครั้งที่สอง รถเมล์แล่นช้าๆไปตามถนนที่เปียกชื้นจากฝนก่อนหน้า แสงสะท้อนจากไฟถนนแตะกระจกเป็นริ้ว ฮ่าฮ่า ผู้โดยสารเงียบงัน มีเพียงเสียงเครื่องยนต์และเสียงล้อบดถนน ขวัญนั่งชิดหน้าต่าง มองออกไป อาคารบ้านเรือนค่อยๆผ่านไปทีละหลัง บางแห่งปิดไฟเงียบ บางแห่งยังเปิดไว้เหมือนหัวใจที่ยังรอใครสักคนกลับบ้าน ในแววตาของเธอไม่มีความหวาดกลัว มีเพียงความแน่วแน่ของคนที่ผ่านความตาย ผ่านคำดูถูก ผ่านรอยแผลของการถูกทิ้งและการสูญเสีย มือถือในกระเป๋าสั่นเบา ฮ่าฮ่า เธอหยิบขึ้นมาดู เบอร์ที่โทรเข้าคือหมายเลขของโรงพยาบาล เธอรับสาย ปลายสายเป็นเสียงของพยาบาล คุณขวัญครับ คุณหมออยากให้คุณกลับมาอีกครั้งค่ะ เธอขมวดคิ้ว มีอะไรหรือคะลูกฉันเป็นอะไร ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ เปล่าค่ะแค่มีบางคนอยากพูดกับคุณ เธอลังเล หัวใจเต้นถี่ขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะวางสาย เธอกดสัญญาณหยุดรถ เมื่อรถจอด เธอก้าวลงไป ลมหยุดพัด ถนนเงียบ เธอยืนอยู่ลำพังริมทาง ใต้แสงไฟฟลูออเรสเซนต์ที่ริบหรี่ ขวัญหันกลับไปมองทิศทางที่เธอจากมา ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม บางทีอดีต อาจยังไม่ปล่อยเธอไป บางทีเรื่องบางเรื่องยังไม่จบ แต่เธอพร้อมแล้ว พร้อมจะกลับไปเผชิญหน้า อีกครั้งไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อคำถามที่ยังไร้คำตอบ และเพื่อหัวใจของลูกชายที่ยังอ่อนโยนเกินกว่าจะเข้าใจทุกอย่างเองคนเดียว ขวัญเรียกแท็กซี่ แสงไฟหน้ารถส่องมาเจิดจ้า เธอก้าวขึ้นไปอย่างมั่นคง ไปโรงพยาบาลกลางค่ะ เสียงของเธอนิ่ง แต่ในอกกลับเต็มไปด้วยคำถาม ใครที่อยากพบเธอ ทำไมตอนนี้ รถเคลื่อนตัว เสียงวิทยุเบาๆคลอไป ข่าวของวัน ภาพเธอถูกพูดถึงอีกครั้ง แม่เลี้ยงเดี่ยวช่วยชีวิตลูกชายซีอีโอปาฏิหาริย์หรือฝีมือจริง คนขับหันมามองเธอผ่านกระจก แต่เธอไม่ได้ตอบ เธอเพียงมองออกไปนอกหน้าต่าง ใจไม่ได้อยู่กับเสียงใดๆในรถเลย เมื่อถึงโรงพยาบาล ขวัญเดินเข้าไป โถงยังสว่าง แต่ผู้คนบางตาลงมาก พยาบาลสาวคนเดิมรีบเข้ามาหา สีหน้าเต็มไปด้วยความเกรงใจ คุณขวัญคะคุณหมอภาคินอยากพบค่ะ เขาอยู่ห้องพักญาติชั้นบนคนเดียวค่ะ ขวัญขมวดคิ้ว หมอภาคิน เธอจำชื่อได้ ชายหนุ่มคนนั้น คือหนึ่งในหมอที่บอกว่าเด็กชายเสียชีวิตแล้ว คือคนแรกที่ถอดถุงมือ และหันหลังให้ เธอไม่พูดอะไร เพียงพยักหน้า แล้วเดินขึ้นบันได ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยแรงตึง ไม่ใช่โกรธ ไม่ใช่กลัว แต่เต็มไปด้วยแรงสะท้อนจากอดีตที่ยังค้างในใจเธอเอง เมื่อถึงชั้นบน ประตูห้องพักญาติเปิดแง้ม แสงสลัวสาดออกมา เธอก้าวเข้าไป ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ริมโต๊ะ มือกุมขมับ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาแดงก่ำ น้ำตายังเกาะขอบตา เหมือนเขาผ่านช่วงเวลาบางอย่างมาเช่นกัน คุณขวัญ เสียงของเขาเบา เต็มไปด้วยน้ำหนักของความรู้สึก เธอยืนนิ่ง ไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธ ภาคินลุกขึ้น เดินเข้ามาใกล้ แต่ยังเว้นระยะไว้ ก่อนจะพูดออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ ผมอยากขอโทษ ขวัญยังคงยืนนิ่ง ใบหน้าเรียบเฉย สายตาสบกับเขา นิ่งแต่ไม่เย็นชา ภาคินก้มหน้าลง เหมือนรับน้ำหนักบางอย่างไม่ไหว ผมเป็นหมอแต่วันนั้นผมตัดสินเร็วเกินไป เสียงของเขาสั่น มือทั้งสองข้างกำแน่น ผมเห็นสัญญาณชีพหาย แล้วผมก็ยอมแพ้ เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง น้ำตาไหล แต่คุณไม่ยอมแพ้ คุณทำในสิ่งที่ผมไม่กล้า คุณรักษาเขาไว้ทั้งที่ใครๆบอกว่าไม่มีทาง ขวัญยังไม่พูด แต่แววตาเริ่มอ่อนลงเล็กน้อย พาคินหายใจเข้า ยืดตัวตรง พูดต่อด้วยเสียงจริงจัง ผมไม่ได้แค่มาขอโทษ ผมอยากเรียนรู้ อยากฟัง สิ่งที่คุณทำกับเด็กชายวันนั้น ผมอยากรู้ทั้งหมด ขวัญชะงักเล็กน้อย ประโยคนั้นไม่ใช่แค่การยอมรับผิด มันคือการยอมรับคุณค่าในสิ่งที่เธอแบกไว้ทั้งชีวิต เธอมองเขา นาน ก่อนจะพูด น้ำเสียงนิ่ง เรียบ แต่แฝงด้วยพลังของคนที่ผ่านการพิสูจน์ มันไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ มันคือความรักของแม่ กับวิชาที่ถูกคนลืม พากินพยักหน้า ไม่ขัด ไม่แทรก ขวัญเดินเข้าไปใกล้ ดึงเก้าอี้นั่งลงตรงข้าม มือวางบนตัก ดวงตาสบเขาแน่นิ่ง คุณอยากรู้ใช่ไหม เธอถามเบา ฮ่าฮะ พากินพยักหน้าอีกครั้ง ครับ ขวัญยิ้มเล็กน้อย งั้นก็ฟังให้ดี เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของชีวิตหนึ่งคน แต่มันคือเรื่องของความเชื่อที่ครั้งหนึ่งคุณเคยมองข้าม พากินนั่งฟังอย่างตั้งใจ ถ้อยคำของขวัญค่อยๆไหลผ่านห้องที่เงียบสงบ เธอเล่าทีละคำ ทีละจังหวะ เกี่ยวกับจุดที่เธอกด วิธีที่เธอสัมผัส เทคนิคโบราณที่เรียนรู้จากยายในบ้านไม้กลางทุ่งนา ที่ไม่มีตำราใดเขียนไว้ แต่เปี่ยมด้วยความแม่นยำจากประสบการณ์และหัวใจ เมื่อเธอพูดจบ ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชมเกินจริง มีเพียงความเงียบและแววตาที่เปลี่ยนไปของหมอภาคิน เขาลุกขึ้นช้า ฮ่าฮะ ยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ไม่ใช่แค่เพราะขวัญช่วยชีวิต แต่เพราะเขาได้เรียนรู้บางสิ่งที่แพทย์สมัยใหม่อาจลืมไป ผมจะไม่ลืมสิ่งที่คุณสอนในคืนนี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น และผมจะบอกทุกคนว่า บางความรู้ไม่ได้อยู่ในตำรา แต่มันอยู่ในหัวใจของคนที่ไม่ยอมแพ้ ขวัญพยักหน้าเบา ฮ่าฮะ ไม่พูดอะไรอีก เพราะเธอไม่ต้องการคำยกย่อง ไม่ต้องการคำสรรเสริญ แค่รู้ว่าลูกของเธอยังมีลมหายใจ ก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิตหนึ่ง เมื่อเธอเดินออกจากห้อง แสงจากโถงทางเดินสาดเข้ามาอีกครั้ง เหมือนนำทางเธอไปยังโลกใบใหม่ ข้างนอก ท้องฟ้ายังมืด แต่ไกลลิบฮ่าฮะขอบฟ้าเริ่มมีแสงสีทองสาดขึ้นมา เช้าใหม่ วันที่ไม่มีเสียงดูถูก ไม่มีคำสบประมาท ไม่มีเงาอดีตใดมารั้งเธอไว้ได้อีก ขวัญเดินช้า ฮ่าฮ่า มั่นคง ในมือของเธอไม่มีตำรา ไม่มีใบประกาศ มีเพียงศรัทธาในหัวใจ และความรักของแม่ ซึ่งครั้งหนึ่งได้หยุดความตายไว้ด้วยมือเปล่า และนั่นคือทั้งหมดของเธอ หญิงธรรมดา ที่โลกเคยมองข้าม แต่วันนี้โลกต้องหันกลับมามองเธออีกครั้ง ด้วยความเคารพจากหัวใจแท้จริง